สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ไปเจอ map รถมาใหม่นะครับคือแบบโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะ เป็น map รถ Lamborghini นะครับและที่สำคัญนะ มีเพชรแจกฟรีด้วยโอ้ยโอ้มาดูใครอยากได้เพชรฟรีหรือเปล่านะเฮ้ยมาก่อนแรกนะครับเราเข้าไปที่ Craftland นะคนดูใครอยากจะเล่นนะ เข้าไปที่ Craftland นะครับ แล้วก็เอา map ที่เราคัดลอกมาครับเอาไปใส่ตรงที่รหัสแผนที่นะเนี่ยตรงนี้ ก็วางไป นี่ครับ กดรูปใบขยายนะคนดู map นี้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนก็ได้ครับ หรือว่าจะเล่นกับคนอื่นก็ได้นะครับ ที่ว่าไม่ใช่เพื่อนเรานะ สามารถกดตรงเริ่มเกมไม่ก็เป็นรูปกล่องนะ แต่ส่วนผมนะ ผมจะเล่นกับน้องชาย กดสร้างห้องนะครับ ไปเปิดใส่รหัสก่อน เชิญแป๊บนึง มาคนดูขออนุญาตกดเลยแล้วกันนะ ใครที่แบบเข้ามาแล้วนะครับ เอาติ๊กถูกจับคู่แมทออกด้วยนะ เพื่อที่แบบว่ากดแล้วมันจะเริ่มไปเลยนะครับไปก่อนเดี๋ยวพี่จะพาชมในเกมครับ มันจะแบบตึงจะโหดรถจะเท่จะขนาดไหนนะ ไปดิ ไปดูกัน เฮ้ย อุ้ย เอาดีคนดูโคตรเท่ Lamborghini มีหลายสีเลยนะ โอ้โห มีทั้งสีแดง สีดำ อะไรเนี่ย สีส้ม อุ้ย เฟี้ยวจัดอ่ะคนดูแล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ โคตรเท่ น้องๆคนไหนที่ครับอยากจะได้ให้มันมีเอฟเฟกต์แบบพี่นะ คือเองต้องปรับภาพสูงเลยนะ แบบว่าปรับสุดอ่ะ มันจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้มานะ ถ้าเกิดเองปรับไม่ได้ปรับสุดมา มันจะไม่มีเอฟเฟกต์สวยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่ขี่ชมแล้วกันเนี่ย โอ้ย โคตรเท่เอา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 แรงเกินแรงเกิน ดิ โอ้ย ขอเหินโชว์แล้วกัน โอ้โหดูรถดูดิ ดูรถวิ่งดิ วิ่ง200อ่ะ โอ้แรงเกินไปหรือเปล่านะคนดู เออเอาเอาเอาตก map แล้วมันเนี่ยเอาโอ้หาคันใหม่ดีกว่าว่ะ เออที่สำคัญนะคนดู มันสามารถปรับเป็นมุมมองที่หนึ่งได้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ เฮ้ย อันนี้ไอวอลเลยนี่ เอ๊ะเฟี้ยวจัดอ่ะคนดู โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายว่ะ เฮ้ย อันนั้นมันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูดิก่อนนะ มันคืออะไรอ่ะตรงเนี้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ๊ะคนดูโคตรเท่อ่ะ อันนี้มันท่าเปิดตัวหรือเปล่านี่ เชดโล โคตรเฟี้ยวอ่ะคนดู เชดโดไปดีกว่า เดี๋ยวพี่ไปสอนทำแบบว่ามุมมองที่หนึ่งดีกว่า มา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 น้อง มุมมองที่หนึ่งอ่ะ เฮ้ย ขอเอารถคันสีนี้ละกัน คือพี่ชอบสีเนี้ยมันเท่ดีว่ะ ก่อนแรกนะครับ ใครที่แบบจะปรับเป็นมุมมองที่หนึ่งนะ กดไอ้ตรงรูปเนี่ย คล้ายๆไดอะเนี่ย แล้วก็เปิดมุมมอง โอ้ย แต่มันจะขับยากหน่อยนะครู แต่มันก็เฟี้ยวนะ มันแบบได้ feel ดีอะ เหินโชว์แล้วกัน โอ้ยเหินตามลุงโอม EP 1 <laughs> เอาเดเดเฮ้ยเฮ้ยคนแรงเอาดูดิด้วยอ่ะโอ้ยเย็ดอ๋อคนดูเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนึงอ๋อวันนี้นะคนดูมันอ๋อวันนี้นะคนดูเดี๋ยวพี่ไปอ๋อพาไปดูทีเด็ดเลย คือแบบเองต้องชอบกันแน่ๆอ่ะคือเองมาตรงนี้เลยเอาเดี๋ยวดีกว่าวะขี่รถไม่น่าปลอดภัยปะนี่โอ้ย ชุดใหม่ โคตรเท่เย็ดโลโคตรเฟี้ยวโคตรอ๋อชนทำไมเนี่ยเอาเกียร์นั่นนี่นี่มาดูทีเด็ดเลยเดี๋ยวพี่จะดูกดซื้อ เฮ้ย มีเพชรด้วย โอ้ยมีขอซื้อเลยแล้วกันนะ คือแบบเพชรฟรีเนี่ยขออ๋อคนดูเกียร์นะอ๋อโอ้ยชนพี่ทำไมมาน้อง ซื้อเพชรแป๊บนึง ขอซื้อเพชรหมดเลยละกันไปละมาคนดู map ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่แบบว่าอยากเล่นนะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ มีทั้งเอ้ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ คนดูใครที่อยากจะเล่นนะครับ map รถนะเฟี้ยวๆเลยมีท่าให้ดูด้วยท่าแบบว่าที่กำลังยังไม่เข้าไทยอ่ะคือมีให้ดูด้วยนะ ใครอยากเล่นนะครับ ก็ เดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้นะ เจอกันนะครับคนดู จุ๊บๆ